เคยเป็น binge eating disorder มาแล้ว ซึ่งหลายๆคนอาจจะอยากได้รับการอัปเดตจากพัน คือจริงๆอ่ะ มันก็ ถ้าจะเรียกว่าหายขาดเลยไหมพันว่ามัน มันไม่ได้หายขาดไปเลยทีเดียวอ่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฮอร์โมนในร่างกายแล้วก็ จิต นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราแค่รู้สึกว่าแบบทุกวันนี้มันก็ยังมีบ้างในบางครั้ง มันก็ยังเป็นบ้างแบบบางช่วงอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเราดีขึ้นมาเยอะมากๆแล้ว แล้วก็ เฮ้ย ไฟหาย แล้วก็ถ้าใครที่อยากลดน้ำหนักพันว่าแบบเน้นออกกำลังกาย แล้วก็เลือกกินอาหารที่ดี ดีที่สุดนะคะทุกคน อย่าอดอาหารกันนะ ไม่อยากให้ใครต้องแบบ มาเจอกับการเป็น binge eating เพราะว่า มันแบบ มันไม่ได้แค่รู้สึกแย่แต่ว่ามัน หลายอย่าง ต้องนัดไปกินข้าวกันเยอะๆ <laughs> แต่ไม่เอาดึกได้ไหม หนูรีบนอน หนูจะนอนเร็ว อวดเล็บหน่อย นี่ <laughs> ถ้าพันชอบกินตอกเราชื่อตอก <laughs> ชอบกินตอกไม่ได้แปลว่าชอบคนชื่อตอก <laughs> ใจร้ายไปปะ ซี คิว เค ทัก ทุกคนทำงานเลิกดึก ก็ได้ได้เป็นบางวัน ได้เป็นบางวันไง ก็เดี๋ยวบางวันกินด้วยดราม่ามามามาพรุ่งนี้เลยไหมล่ะพี่มิก เอ้ยทุกคน อันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าหลายๆคนถามมาเยอะมากว่าเล็บยาวแบบเนี้ยถอดคอนแทคยังไง วิธีนี้นะคะ พันได้มาจากฝ้าย โฟร์อีฟ ซึ่งเป็นวิธีที่ work ที่สุดในโลกใบนี้ต้องขอขอบคุณทางฝ้าย โฟร์อีฟ ที่บอกพัน โฟร์อีฟ ด้วยนะคะ คือวิธีการนะคะทุกคน นี่นิ้ว ฮึบ ล่าง แต่ว่าพันจะยังไม่เอานิ้วแตะตานะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างมือ คือเอาเราเอานิ้วแหกใช่ไหม ทีเนี้ยเราใช้นิ้วอะไรก็ได้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วอะไรก็ได้ แตะไปที่ตาใช่ปะ แล้วเราก็กดนิดนึง อย่ากดแรง สมมติ สมมติว่าแหกตาเยอะกว่านี้นะ ฮึบ แล้วก็ใช้นิ้วข้างหนึ่งอะ กดนิดนึง แล้วก็ดึงมันลงมา แบบลากลงมา แค่นี้คอนแทคก็จะออกแล้วทุกคน มันง่ายมาก คือต่อให้คุณจะเล็บยาว อีกกี่นิ้วอะ มันก็จะเอาออก ถ้าใช้วิธีนี้ วิธีจากฝ้าย โฟร์อีฟ นะคะ สวัสดีชีปิงปอง I miss you so much ตอนนี้ทุกคนว่างเหรอ ทุกคนเข้ามาในไลฟ์เยอะจัง <laughs> พี่เห็นมาตอนไหนฉันไม่เห็นรู้เลย I bring drama mama mama I bring drama mama mama drama mama ทุกคนรู้แล้วค่ะว่าพี่แฮนมา drama mama mama I bring drama mama mama ก็อยากให้พัดลงรูปเลยเข้ามาเตือน คือแบบไม่ได้แบบชอบรูปขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้รู้สึกว่าแบบรูปมันจึ้งใจอ่ะ ก็เลยแบบว่า อืม ไม่ลงแล้วกัน ดูอีกทีแล้วกัน ว่าจะลงรูปดีไหม เสียดายเหมือนกันวันนี้แบบไม่ค่อยได้แบบถ่ายรูปเยอะเท่าไหร่ พันที่ค่ะ ทุกคนท่านคิดไม่ออกแล้วนะ รอบหน้าพูดคำว่าอะไรดีเนี่ย เบบีเองค่ะ รอบหน้าสมมติพูดคำว่าอะไรดี หนูน่ารักไหมคะ นั่นผมของใคร ผมของใครก็ไม่รู้จ้ะ ฉันก็ไม่รู้ เธอก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ อุ๊ยปิด อุ๊ย น่าสนใจเหมือนกันนะ พูดจะลี่ลี่ค่ะ <laughs> ไว้ไปพูดตอนได้โชว์ที่จีนแล้วกันนะ ลี่ลี่ค่ะ อุ๊ย แต่เมื่อวานเนี้ยที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ Lazada แล้วแบบว่าคนจีนน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ก็คือแบบว่า คือเขาให้กรีดตาใช่ไหม แล้วเราแล้วแบบกรีดแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบพันน่ะก็ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไร เพื่อจะอะไรเงี้ย คือเราก็ไม่กล้าพูดใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวแบบเขาจะเข้าใจเจตนาเราผิด คิดว่าเราไปแบบล้อเลียนหรือเปล่า แต่เราแบบว่าไม่รู้ว่าพูดว่ายังไง แล้วแบบก็มีคนจีนตะโกนมาให้แบบน่ารักมากๆเลย เหินห่างเหินห่าง Angry Bird เธอวันนี้ Angry Bird ฉันไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าฉันซื้อเจลปัดผมมาแล้ว รอยยิ้มของเธอในวันนี้ มีค่ามากมายกว่าดาวทุกดวงบนฟ้ารวมกัน ขอได้โปรด อย่าทิ้งฉันไว้อีก สักวินาทีก็ไม่ไหว ขาดเธอไม่ได้เลยสักวัน รอบหน้าก็ประโยคจีบ member ทำไมเราจะต้องจีบ member ด้วย ในเมื่อ เราจีบฟอไอได้ ไปแหละ ชอบท่อนไหนในเพลงหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ชอบท่อนที่พันลองไปเมื่อกี้แหละ รอยยิ้มของเธอในวันนี้ มีค่ามากมายกว่าดาวทุกดวงบนฟ้ารวมกัน ชอบมากแบบ ชอบท่อนนี้มากมันแค่แบบมันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยทุกคนแบบรอยยิ้มของเธอในวันนี้ มีค่ามากมายกว่าดาวทุกดวงบนฟ้ารวมกันคือแบบพันฟังแล้วแบบ เธอถ้ามีใครคนหนึ่งมาร้องเพลงนี้ ให้เราฟังอะไรเงี้ยแบบร้องเพลงนี้ให้เราอะ โห เมนใครในพ็อกซี่ เมนโชกุนอยู่แล้วจะเป็นเมนใครทั้งใจก็มีแต่โชกุนอ่ะ ทุกคนช่วงนี้พันอินกับจองกุกมากๆแบบเก่งมากพันชอบมากแบบ พันไปดู perform stage เอ่อ standing next to you อะ <gasps> เลิศคือที่สุดอะคือ พ่อ เก่งมาก ชอบมากชอบเพลงทั้งอัลบั้มเลยเพลงดีหมดคือแบบเลิศอะแบบ เลิศเลิศ ฉันไปอยู่ที่ไหนมา So I'm gonna hate you, I'm gonna hate you.
You like the villain that you never were. I'm gonna blame you for things that you don't do. Hating you is the only way it doesn't hurt. เพลงนี้ก็ดีมากๆแบบ I love. สวัสดีฮะพี่เซฟ อืม Standing next to you, standing in the fire next to you. ทุกคนถ้าเราเปิดเพลง Guilty ของพี่แทมินมันจะมันจะปิวปะ มันจะหายปะ อุ้ยแต่ว่า Stray Kids ออกเพลงใหม่ ยังไม่ได้เต้นเลยอ่ะ เอ้ย เปลี่ยนภาษาไงวะ <gasps> I bring all the drama ma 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 I bring drama ma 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 เฮ้ย โอเคจะมาท้าทายอำนาจมืด เฮ้ยรถ อุ้ยกลัวปิวมากกลัวไลฟ์ไปมาก bye bye รอนะพี่พันทุกคนมันไม่ปิวหรอกมั้งอ่ะ pause ก่อน เอ๊ะเอ๊ะยังไม่ไปเพราะเรา pause เนี่ยถ้าเรา pause ปุ๊บเนี่ยเมโลดี้มันไม่ต่อคอเมโลดี้ไม่ต่อเนี่ย มันไม่ตัด ไม่รู้ เลิศ ระบบฉันปวดหัวกับแก ที่จริงอยากเปิดหลายเพลงนะ แต่ว่า เราตุยแน่เลย อุ้ยทุกคนอีกเพลงที่พันชอบมากก็คือเพลง Photos ที่แบบว่า mass mass ใน TikTok ช่วงนี้เฮ้ยพี่ตั้ม สิบสี่เรามีนัดกัน โอเคสิบสี่เรามีนัดกันนะจ๊ะ <laughs> อืม I see your photos, but I gotta let go. So how am I supposed to rewrite the chapters we made? I see you did it and then ทุกคนพัน cover เพลง Standing Next to You ดีป่ะ พันชอบมากเลยอะ You know it's deeper than the rain, it's deeper than the pain, when it's deep like D N A. Standing next to you, standing in the fire next to you. พันจะไปแล้วนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้ว ถ้าพันครบทุกคนต้องปั่นวิวให้พันนะ สัญญาแล้วนะ นี่โอเค สัญญาและ เกี่ยวก้อยสัญญาและประทับตา ปิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าพันครบทุกคนต้องปั่นวิวนะคะ เอาล่ะ ฝึกก่อนนะ ไปแล้วทุกคนรีบนอนกันนะคะ บ๊ายบาย